ผักอีหุ่มบ้านเฮาพี่น้อง เอามาจากประเทศไทยเด้นี่ เจ้าของร้านไทยเพิ่นกลับไทย เพิ่นเอามาขายนำนี่พี่น้อง มัดละหกสิบบาท มัดละหกสิบเหรียญซื้อมาจากร้านไทยพี่น้อง มะรุมมะรุม อืม ทั้งนมทั้งนมทั้งเบียร์บัดนี้มาจากร้านไทยนี่พี่น้อง เล็กตาซอย กล้องเท่าไหร่นี่โจทย์
ผักอีงมหรือมะลุ่ม
เออมะรุมมะรุม
ต้องสิบบาท
อันนี้กล่องละสิบบาทป่ะนมนี่คือมีทั้งนมทั้งเบียร์กินใช้กันติ
นุ่มไว้กินยำมื้อเย็นเด้เบียร์ไปกินยำมื้อเลี้ยง
โอ้
เมาเบียร์เจ็บเลยเศร้ามากเลยเศร้ามากพักเบียร์ที่ก็กินนม
โอ้แน่นอนเลยเอา
พอดีไปเห็นดอกแก้กับนี่ละโอ้
สอนเนาะ
ขูดขูดขูดแล้วก็หั่นเป็นตอนตอนแกง
อืมอืมเจ้าของร้าน
เขาแกงส้มก็ได้แกงใส่พวกปลาแห้งก็ได้น้ำบ้าน
อยู่บ้านเฮาแกงใส่ปลาแห้ง
แมน
ผู้เฒ่าแกงสู่กินอยู่แต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นเฮาเคยกิน
แมน
หกสิบบาทพอซื้ออยู่นี่ซื้อเลขเบิดเป็นพันก็ยังซื้อเนาะ
โอ้ยางเสียบเลย แมน
แนวมันแซ่บมันนัวก็ซื้อกินเปียง
ร้อยยี่สิบบาทร้อยยี่สิบบาทไม่หน่อยได้อไอเด้อเนี่ย
แม่นแม่นแกงได้หลายรอบอยู่แม่น
เต็มหม้อเนี่ยน่ะเกิดเขาเรามีดอกแก้ผมซื้อดอกแก้มานำมีดอกแก้อีกแต่อยู่ในห้องดอกแก้ปลาทุกปลาแห้งโอ้เต็มหม้อ
อืม อืมอืมทั้งนมทั้งเบียร์พี่น้อง ยังมาแลกกินเบียร์
เนี่ยยังเข้ากิน
กินเบียร์มาเมาก่อนเฮ็ดงานก็กินนม แน่นอน
โอ้นี่นี่ดีเว้ยเป็นไงก็ดี
บ่แพงบ่แพงบ่แพงบ่ได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวเฮาเฮ็ดสุกเฮาเฮ็ดแซ่บ แกงส้ม มะรุม
เดี๋ยวนี้จักมืออยู่
ใส่หยังใส่ปลากระป๋องบ่จวด
เนี่ยครับ
อ๋อ แกงส้มมะรุม
แกงส้มมะรุมปลากระป๋อง
ใส่ปลากระป๋อง
แกงส้มมะแกงส้มมะรุมปลากระป๋องครับ
แล้วก็ อืมแกงส้มมะรุมปลากระป๋องนี่ใส่ดอกแคกันพี่น้อง แด่เธอด้วยดอกแค
ตักไปอยู่มันจะได้เลี้ยวนี่
หลายดอก โอ้ยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ต้องช่วย
นี่พี่น้อง เดือดฟุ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 ดเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แกงส้ม มะรุมปลากระป๋อง แกงส้มมะรุมปลากระป๋องดอกแคพี่น้อง มาเด้อครับมาเด้อมาเด้อ เดี๋ยวจะกินกับข้าวเหนียวมะม่วงไอ้เหมือนพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับผม หลายปีแล้วที่ไม่ได้กินพี่น้องเพราะอีมุมบ้านเฮานี่พี่น้อง มะรุมมะรุมมาเด้อครับแซ่บๆเด้อใส่มะม่วงไอ้เพิ่นพี่น้องมะม่วงไอ้เพิ่น เท่าไหร่นี่ โลสี่ขีดป่ะพี่น้องเท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่ มะม่วงไอ้ มาเด้อพี่น้องข้าวเหนียวมะม่วงครับ ข้าวเหนียวมะม่วงไอ้เหมือนพี่น้องมาเด้อครับมาเด้อ ผู้ติดตามมาเด้อครับมาเด้อมาเด้อมาเด้อ แซ่บๆครับมะม่วงไอ้เหมือน ข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวมะม่วง อืม แซ่บบ่แซ่บก็กินเจ้าของเฮ็ดเอง แซ่บเสย